อ๋อนะผมสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเลยผมอยู่ผมเต้นะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ผมถ่ายเองก็เป็นไม่เรียกว่า vlog เรียกว่าอะไรดีชีวิตประจำวันของผมแล้วกันนะ ก็ วันนี้ผมจะมาเล่นกับหมาแล้วก็ทำอะไรของผมไปเรื่อยก่อนอื่นผมไปหาแขกรับเชิญผมก่อน อ่ะอันไง เนี่ย ตบมือแล้วไม่คึกว่ะ ก็อันนี้นะครับผมต้นไม้ที่ผมปลูกไว้ คลิปนั้นนะครับผมคลิปที่แล้วที่ผมปลูกเอาไว้ก็เริ่มโตขึ้นมาบ้างแล้วแล้วก็มีตายไปบ้าง นะครับผมนี่มันมีความคืบหน้าขึ้นมาแล้วนะ ดีแรกผมคิดว่าตายแต่ยังไม่ตาย มานี่สิ มา เตี้ยเอ้ยเตี้ย ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนาะก็วันนี้เรียวๆเลยผมขี้เกียจตัดแล้วก็คือถ่ายเสร็จปุ๊บก็น่าจะรีบลงคลิปนี้เลยมา เดี๋ยวผมจะพาหมาผมไปดูมีความสามารถพิเศษของผมว่าหมาผมมันทำอะไรได้บ้างนำไป ก็นะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะโชว์ความสามารถพิเศษของหมาผมให้ดูเดี๋ยวผมไปหาขวดน้ำก่อน ผมใช้นี่ดีกว่า เนี่ย เอาหมาเตะบอล เรา อ่ะ <laughs> วิ่งทางใต้
วิ่งไปก่อนวิ่งไปเดี๋ยววิ่งไป
ไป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  ไปไป เดี๋ยวนี้ โอ้ยแดดแรงที่เป่งเลย ทำอะไรบ้านเขาวะนะฮะ เนี่ยนี่ นะ เร็ว เนี่ย ทำอะไรบ้านเขา เดี๋ยวนี่โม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  มาเร็ว มาเร็ว เดี๋ยวนี้ไปทำอะไรบ้านเขาวะเนี่ยนี่เร็ว วิ่งไปวิ่งไป เอาเข้าไปเอาเข้าไป เอาเยี่ยวรถบ้านเขาอีกเหรอ เตี้ยวันนี้ทำอะไรบ้านเขา เตี้ย เตี้ยมานี่โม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  อ๋อ ดูมันดูมัน เยี่ยวรถใส่ต้นไม้เขาอีกเตี้ยมานี่มานี่ตามมา เนี่ย โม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  มองมองเอากลับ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  ไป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 โอ้ย อะ โอ้ยอะไรกระเด็นวะเนี่ย อ่ะ ครับ เอาหนีแล้วหนีแล้วเอาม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 า โอ้ วิ่งเร็วเหลือเกิน
เออเธอวิ่งไม่ทัน
ดูอะไรนะ ฮะ อะไรอะไรอีกเหนื่อยเนี่ย ฮะ ทำไม ทำอะไรไหนสัมภาษณ์หน่อยสิ พูดก็ไม่ได้เอ๊ะหันตูดได้อีก ฮะ เอาอีกแล้วอีกแล้ว นี่พาไปผจญภัยทุกซอกทุกมุมจริงๆนะเนี่ย แต่ต้องระวังเพราะตรงนี้ตะขงตะขาบอะไรงูอะไรเยอะต้องระวังหน่อย อ๋อ เดี๋ยวผมซูมให้อ่ะ ดูมัน อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมาจากไหนเนี่ย ฮะ อยู่ก็โผล่หน้าต่างมาเนี่ยก็ถ่ายหมาอยู่แมวไม่เกี่ยวเกี่ยวอะไร หืม เกี่ยวอะไรเนี่ย อ่ะดูมัน ดูมัน ถ่ายตูดให้ดูอ่ะลงไปทำกินน้ำอ่ะ อะไรของมันวะน่ะ แมวไปแล้วแมวไปแล้ว เตี้ย เตี้ยมูมูมู เตี้ย เตี้ยกลับมาทำอะไรอ่ะเอา เมื่อกี้กระโดดเข้ามาหลังบ้าน
พ่อคุณลงมาเลย
อ่ะเมื่อกี้ไปหลังบ้านตอนนี้ขึ้นมาคิดไงมาหน้าบ้านเนี่ย <laughs> ไปไล่มอไซค์
ดูดิ
เตี้ยนอนละ
เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยเหนื่อย เตี้ย
ไปดูได้น้องทำไร
ตื่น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  เอาวิ่ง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  แต่คนสั่งเท้าไม่ทัน เอาเข้าไป เอาเข้าไป เตี้ยนี่ระวังรถ
แพนด้า แพนด้า
ทำงานทำงานเดินเดิน สรุปคือทั้งคลิปก็เดินวนเดินวนไม่จบไม่สิ้นนะ <laughs> เดินตามตูดหมาเนี่ย เอาเข้าไปเอาเข้าไป เอาไหนอีกอะ ก็นะครับผมอันนี้ ก็มาดูความกำยำของร่างกายของหมาก่อนนะนี่ดู ขาเขา
มัดเล็บมัดเยี่ยม
เขาเล่นเวททุกวันนี่เป็นมัดนี่ผมยังอายเลยเขาเล่นเวททุกวัน อาจารย์ผมเองนะนี่สอนเล่นกล้ามออกกำลังกายนี่ดูเขาโครงของเขาโครงกล้ามเนื้อ ไอ้ตรงนี้อย่าไปมองนะไอ้ตรงนี้อย่าไปมองนี่อย่ามองนี่ไม่เอาไม่เอา ขาเขานี่ผ่านการวิ่งมาอย่างดีนี่ หน้าเขานี่หน้าเขาจริงจัง คนจริงจังคนจริงจัง คนจริงจัง
ฟันอะไรกากี้
นี่ดูนั่นแหละอยู่ตรงนั้นน่ะน่ะหลังภูมิหญ้านั่นน่ะ
กลับมานี่เลยเตี้ย
อลิ กล้าขึ้นเจออลิ
มายัง
ยังเดี๋ยวลงไปดูก่อน
เตี้ยขึ้นมา
เนี่ย คิดยังไงกับหมาที่มาวิ่งปั่นป่วนชาวบ้านครับ สัมภาษณ์หน่อยครับคุณเหมียว โอ้ยไม่ตอบเลย เที่ยวมาเที่ยวมา ชักเขยอกันชักเขยอกัน อุ้ย ชักเขยอเอ้ยเอาดูเอ้ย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  เอ้ย เอานี่นี่ท่านี้นี่นี่ นี่นี่ท่านี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาขึ้นมา เอ้ย เอ้ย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  นี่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 เอ้ย เอ้ย แมวแล้วก็หมาไม่รู้จะลงทำไม เนาะก็อาทิตย์นี้ไม่มีคลิปจะลงก็บอกอยู่ ก็นะครับผมก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ